สวัสดีครับ วันเสาร์วันนี้คุณหมอนัดนะคะ
ใช่ค่ะ
จะไปทำฟันกันค่ะ ของน้องไอติมนะ
ใช่ค่ะ
ไปใกล้ๆบ้าน
ไปใกล้ๆบ้านไป
วันนี้น้องไอติมไปทำอะไรคะ
ไปทำฟัน
ไปทำฟันนะคะโอ
ไปฟังฟังกิจการ
โอเคเจ๊ เดี๋ยวไปดูต่อกันที่โรงพยาบาลเนาะ
ก็กลัว
โอเคไม่กลัวลูกอ่ะโอเคได้จ้า
ทำฟันแล้วนะ ค่ะเก่งมาก สิบสองจุดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่ายัง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
อ่าเดินไป
ใบรับรองแพทย์ใช้ไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่นะคะอ่ะนั่งรอ
แม่เขาทำฟัน
ใช่
น้องก็สวยแต่พี่มินทำเลย
เป็นพี่มินทำใช่ไหม
นั่งรอนะคะ
พี่มินทำ
อ่ะนั่งรอ
อ่าป่านั่งรอคุณหมอก่อนค่ะ
ป้า
เดี๋ยวคุณหมอเรียกนะคะ
ฟัน แม่พี่มินเป็นฟัน แม่พี่มินเป็นฟัน สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็รอคุณหมอนะ
เราเราอยู่ในโรงพยาบาลวิจิตรค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอมาตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแหละ ตอนนี้รอคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราอยู่
เดี๋ยวคุณหมอก็มาแล้ว
เราอยู่ชั้นสอง
เราอยู่ชั้นสอง
ใช่นะคะเราก็มาชั้นสองแล้ว
ขึ้นมาชั้นสองแล้ว
เย้ เย้
ไอติมจะร้องไห้ไหมนะ
ไม่เอาไม่ชอบ
วันนี้เราแค่เคลือบฟันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก โอเคไหม
ใช่ขอรักค่ะ
เคลือบฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุนะคะ
ต้องฟังฟังกูคุณหมอก็ ขอไข้ให้ให้ลูกอมไอติมค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณหมอเคลือบฟันเสร็จแล้วคุณหมอจะให้สติกเกอร์กับลูกอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช
กินลู่กอมได้กินช็อกโกแลตได้แต่ต้องทำฟันนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลย
ปิ้ว
อมช็อกโกแลต อยากกินลูกอมเหรอ
ชอบกินลูกอมใช่ไหม
อ่ะถ่ายรูปกับคุณคุณแม่สวยๆก่อน
ชอบกินลูกอมใช่ไหมคะ
อ่า
ทำฟันนะรอคุณหมอนะ
ทำ เดี๋ยวระหว่างทำเดี๋ยวขออนุญาตไม่ได้เช็คห้องก่อนนะคะได้ค่ะ
โอเคครับ ครับ
นะ แล้วก็มีฟันผุไหมไม่มีฟันผุเลยค่ะ ไม่ร้องไห้ไม่เจ็บเลยนะอ่ะ
อ่า เป็นไงบ้างคะไปหาหมอมา
ใช่
คุณหมอใจดีไหมคะ
เจ็
ไอติมมีฟันผุไหมคะ ไม่มีค่ะ แล้วคุณหมอบอกไอติมว่าอะไรคะ ห้ามกินช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่
ห้ามกินลูกอมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค วันนี้หาหมอเสร็จแล้วไวมากเลย
ลอยมา
อ่าอย่าลืมเลยนะคะ
เธอกดแล้วไปดูเลยปิ้ว
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เสร็จแล้วหาหมอเสร็จแล้ววันนี้ป้าลูก